สวัสดีครับ คลิปนี้ก็กลับมาพบกับ Samurai Thailand เช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับแอดมินกร Samurai Thailand เนาะคลิปนี้ก็มารีวิวส่งงานให้ลูกค้านะครับ ซึ่งจะเป็นดาบคู่ขนาดวากิและก็ขนาดทันโตะนะครับคอนเซปต์ของลูกค้านะครับ ตอนแรกลูกค้าอยากได้เป็นสีส้มดำนะครับเผอิญว่าสีส้มดำที่ร้านไม่มีเนาะก็เลยได้เป็นสีนี้มานะครับ โอเค ก็จะเป็นสีทองดำแทนนะครับ ตัวนี้เรียกว่าสวยงามเลิศหรูอลังการเลยทีเดียวนะครับ ไม่คิดมาก่อนนะว่าสีทองดำมันจะเข้ากันขนาดนี้นะครับ เรามาดูรายละเอียดของดาบกันเลยนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มที่ขนาดทันโตะก่อนนะครับ ความยาวรวมอยู่ที่ ห้าสิบห้าเซนติเมตรนะครับ จากด้ามจับถึงท้ายฝักเลยนะครับ ฝักดาบนะครับทำจากไม้แท้แล้วก็ทำเป็นสีดำเงานะครับ มีเขาควายกันกระแทกท้ายฝักนะครับ แบบนี้เลย สวยงามนะครับ แล้วก็ไล่มานะครับ มีเขาควายกันกระแทกสะดือนะครับ แบบนี้นะครับ สวยงามเหมือนกัน เชือกพันฝักนะครับ จะเป็นสีทอง สวยเลยนะครับ แล้วก็มีเขาควายกันกระแทกปากฝักนะครับ ตัวนี้ เห็นไหมครับ สวยงามเหมือนกันนะครับ ด้ามจับนะครับทำจากไม้แล้วก็หุ้มด้วยหนังกระเบนแท้สีดำนะครับ พันด้วยผ้าสีทองนะครับ ตัวนี้พันใหม่เลยนะครับ หนึ่งหมุดไม้ไผ่นะครับ ชุดซึบะนะครับ ชุดซึบะชุด fitting นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเองนะครับ อ่า เป็นทองเหลืองแท้นะครับ ตัวนี้เป็นงานทองเหลืองแท้ ฟูชิคาชิระ แล้วก็เมโนกิลูกค้าเลือกเป็นตัวมังกรนะครับ แบบนี้ สวยงามนะครับ ส่วนใบดาบนะครับ ใบดาบตัวนี้จะเป็นเหล็ก ที สิบ นะครับ โซจิฮาร์มอนขัดขุ่น ไม่มีร่องเลือดนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ ส่วนการดาบก็แกะลายแกะชื่อร้านไว้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเรามาดูขนาดของวากิซาชิก่อนนะครับ ขนาดวากิซาชิจะยาวอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดเซนติเมตรนะครับ ด้ามจับก็ทำจากไม้แล้วก็หุ้มด้วยหนังกระเบนแท้สีดำ พันด้วยผ้าสีทองเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ เมโนกิแล้วก็ฟูชิคาชิระลูกค้าเลือกเองเป็นลายมังกรนะครับ เอาเข้าคู่กันเลยนะครับ ซื้อบะก็ลูกค้าเลือกเองเหมือนกัน ฝักดาบนะครับทำจากไม้แท้ ทำสีดำเงานะครับมีเขาควายกันกระแทกเหมือนกันทุกอย่างเลย พันด้วยผ้าสีทองเหมือนกันสวยงามนะครับ ท้ายฝักก็มีการกระแทกเขาควายเหมือนกัน โอเค ก็เป็นชุดแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ลูกค้าเลือกเป็นชุด ชั้นวางไม้สักไปด้วยนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ ลูกค้าเลือกนะครับ เรียกว่า เข้ากันทั้งชุดเลยนะครับสำหรับชั้นวางแล้วก็ดาบนะครับ นี่นะจะเป็นตัวนี้เลยนะครับชั้นวางสามชั้นติดผนังนะครับแบบไม้สักทอง โอเคต่อไปเดี๋ยวผมจะเอาใบดาบให้ดูนะครับโอเคครับต่อไปเรามาดูใบดาบนะครับใบดาบตัวนี้จะเป็นเหล็กทีสิบแท้นะครับกันดาบจะแกะชื่อร้านไว้ทุกใบดาบนะครับตัวนี้แล้วก็มีใบ cer ของทางร้านให้ด้วยนะครับใบดาบเป็นเหล็กทีสิบแท้ฮามอนโซจิฮามอนขัดขุ่นนะครับใบเต็มไม่มีร่องเลือดนั่นเองนะครับ ดูลายฮามอนชัดๆเลยนะครับ แสบตากันเลยทีเดียวนะครับปลายดาบลับคมหักมุมคิสกิแท้นะครับสันหนาอยู่ที่เจ็ดมิล เปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถใช้งานได้จริงแน่นอนฟันขวดน้ำฟันไม้ไผ่สบายๆนะครับตัวนี้ ฮาบากิเป็นทองเหลืองนะครับมี ตราของทางร้านติดไว้เรียบร้อย ขนาดวากิก็เหมือนกันนะครับเป็นโซจิฮามอนขัดขุ่น ตัวนี้อาจจะไม่เห็นนะครับเงาบังนิดนึง นี่นะครับปลายดาบลับคมหักมุมคิสกิแท้เปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมจะจับให้ดูก็แล้วกัน นี่นะครับ เห็นไหมครับ คิสกิแท้นะครับ หักมุมสวย นะครับด้ามจับนะครับจะพันใหม่นะครับไม่ใช่พันมาจากโรงงานตัวนี้แต่งใหม่เลยนะครับจะแน่นกว่าพันจากโรงงานมานะครับตัวนี้เป็นหนึ่งหมุดไม้ไผ่นะครับเพื่อที่สะดวกถอดง่ายแล้วก็เปลี่ยนชุด fitting ง่ายนะครับความสะอาดง่ายนะครับแต่กันดาบเต็มเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าต้องแกะชื่อร้านไว้ตรงกันดาบนะครับ นี่นะ อ่ารับคมสวยงามนะครับ เลื่อมมาหมับเลยหันก็ โอเคเรามาดูขนาดวากินะครับ นี่นะครับขนาดวากิ ก็เหมือนกันเลยนะครับหนึ่งหมุดไม้ไผ่นะครับ นี่นะ พันใหม่นะครับแน่นๆหนาๆเลย นะครับใบดาบนะครับโซจิฮามอนขัดขุ่นนะครับ สวยงาม อ่า ปลายดาบรับคมหักมุมนะครับสวยงามเลย นะครับดูอีกฝั่งหนึ่ง ว้าว ฝั่งนี้สวยมากนะครับ ขัดหลังใสนะครับ ใสแจ๋วเลยนะ ส่องเป็นกระจกเห็นเลยไหม เห็นไหมครับ เห็นกล้องเลยนะครับ ตรงนี้ โอเค นะครับ อาจจะเห็นหน้าอันหล่อเหลาของแอดมินด้วยนะครับ ปลายดาบก็ลับคมหักมุมคิสกิแท้ สันหนา เจ็ด มิล เปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้งานได้จริงแน่นอนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นดาบชูดาบชูดาบคู่ดาบชุดของอ่าลูกค้านะครับ ตอนแรกนะครับ ตอนแรกก็เป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำทั้งหมดเลยนะ ดาบชุดนี้นะครับ ตอนแรกเป็นสีดำทั้งหมด แล้วก็ลูกค้า confirm มาให้ modify ใหม่นะครับ เอาเป็นสีส้มดำ แต่ส้มดำทางร้านไม่มี ก็เลยเอาสีให้ลูกค้าเลือกนะครับ ลูกค้าก็มาจบที่สีนี้นะครับ กลายเป็นสีทองดำนะครับ บวกกับ ชุด fitting นะครับ ชุด fitting ฝักนะครับ เป็นสีเดียวกันเลย เห็นไหมครับ มันจะผนวกเหมาะเจาะกันมากเลยนะครับ เข้ากันมากเลยนะสำหรับชุดนี้ อ่า ก็ ทำเรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์มีนะ อุปกรณ์มี ชุดของแต่งมีพร้อมนะครับ ใช้เวลาทำไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ อ่า เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ส่งงานให้ลูกค้า วันนี้ก็เอามารีวิวให้ลูกค้าไว้ชม แล้วก็ให้คนที่สนใจนะครับ คนที่สนใจ คนที่อยากได้แนวแนวแบบนี้ หรือว่าอาจจะอยากได้เป็นแนวของตัวเองนะครับ ก็เป็นทางเลือกในการตัดสินใจดูนะครับ ว่างานเวลาทำงานเวลาประกอบใหม่นะครับทำใหม่นะครับทำจากช่างเฉพาะด้านเฉพาะฝีมือของแต่ละท่านนะครับ มันจะออกมาสวยแล้วก็เนียนนะครับ โอเคครับ วันนี้ Samurai Thailand ก็รีวิวให้ชมเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับ ส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปของ Samurai Thailand นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่อง Samurai Thailand ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์นะครับ ถ้าถูกใจก็กดกระดิ่งไว้ด้วยก็ดี โอเคครับ ไปก่อนละ